สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแบบ random เนาะ ใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ หรือใครดึงดูดคลิปนี้แสดงว่าคลิปนี้เป็นคลิปเรื่องราวของคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานณปัจจุบันกันก่อนเลยนะคะ character ของคุณเป็นกันอย่างไรบ้าง อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เป็นกัลยาณมิตรช่องกาลเวลาโอทำบุญเนี่ย โอเขียนเป็นภาพรวมกัลยาณมิตรช่อง Oracle Tarot นะคะ เรามาดูการพลังงาน character คุณนะคะ อารมณ์ดีขี้เล่นค่ะ ใจดี โกรธง่ายหายเร็วนะคะ โมโหร้าย ชอบดื่ม กตัญญูรู้คุณค่ะ คุณเป็นอย่างนี้หรือเปล่า อารมณ์ดีขี้เล่น ใจดี โกรธง่าย โมโหร้าย ชอบดื่ม กตัญญูรู้คุณนะคะ เรื่องราววันนี้จะเป็นของใคร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคุณนะคะ ไพ่อยากบอกเล่าให้คุณที่เข้ามาเจอคลิปนี้อย่างไรบ้างนะคะ เรามาดูกันเลย ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่ Shopee Bun Pocket นะคะ นี่ค่ะ เรามาดูกันเลย พลังงานณปัจจุบัน พลังงานตัวตนคุณนะคะ ณปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างนะ ชาวกองนี้อาจจะเป็นชาวราศีกุมตุลเมถุนนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีพิจิก กุมตุลเมถุนนะคะ อืม พฤษภมังกรกันค่ะ ชาวกองนี้เนี่ยน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงหรือได้รับอะไรบางอย่างที่ทำให้ต้องจบลง ให้ต้องชัดเจน ให้ต้องเลือก อะไรที่มันไม่ชัดเจนเนี่ย คุณเลือกที่จะเปลี่ยนให้มันจบลง อะไรที่มันไม่ตอบโจทย์ อะไรที่มันเป็นอะไรเก่าๆ อะไรที่มันเป็นอะไรที่ค้างคา อะไรที่มันเป็น เอ่อ ไม่หนักแน่น ไม่จริงจัง ไม่จริงใจนะคะ พลังงานเก่าๆที่ผ่านมาเนี่ย คุณอาจจะได้รับรู้อะไรบางอย่างที่มีใครคนนึงจากไป หรือคุณตัดสินใจแล้วว่าต้องจากอะไรสักอย่างหนึ่งมานะคะ มีพลังงานเก่าๆวนเวียนกลับเข้ามาขอคุย ขอคบ อะไรบางอย่าง บางคนออกจากงาน บางคนกำลังจบในเรื่องของอะไรบางอย่างอยู่ณปัจจุบันนะคะบางคนมีเซนส์มีลางสังหรณ์ที่แกร่กล้ามากๆเลยนะ ทั้งพิจิกมาทั้ง High Priestess มาเนี่ย บางคนเลือกที่จะเจ็บแต่จบแต่ตัดสินใจก็คือชัดเจนนะคะ กำลัง healing ตัวเอง กำลังเยียวยาตัวเอง บางคนกำลังหมุนเงินนะคะ แต่หมุนเงินได้ค่อนข้างที่จะดี สมดุลพลังงานได้ค่อนข้างที่จะดีนะคะ แล้วก็อยู่ในจุดที่ถ้ามีคนเก่าๆกลับมา คือคุณก็พร้อมที่จะตัด เพื่อที่จะชัดเจนแล้วก็จบลงเพื่อที่จะรักษาความชัดเจนไว้นะคะ เรามาดูกันซิชาวกองนี้เซนส์แรงมากเลยนะ มีเซนส์มีลางสังหรณ์แรงมาก เรามาดูกันนะคะไพ่อยากจะบอกอะไรคุณคะ คนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ พลังงานไพ่เนี่ยจะอยู่ หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ คลิปนี้เนี่ย ไพ่อยากจะบอกว่าใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ คุณจะได้เจอคู่ คุณจะได้เจอการเงินที่ดีมากๆนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลืออะไรบางอย่าง ให้คุณไปเริ่มต้นลงหลักปักฐานที่ใหม่นะคะ คุณจะได้ไปงานเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรบางอย่าง ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าคุณน่ะอยู่ในจุดที่มันต้องเหนื่อยหนักกับเรื่องของความรักนะคะ ต้องแอบคบหลบๆซ่อนๆ หรือเจอความรักที่มีแต่คนทำอะไรลับหลังคุณนะคะ หรือมีแต่ความเจ็บปวดใจอะไรก็ตามแต่นะคะ หลังจากนี้นะคะ ใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้คุณจะเจอคนที่เข้ามาเป็นคู่แท้ของคุณนะคะ ซึ่งคู่คนนี้เขาจะมาช่วยเหลือคุณทั้งการเงิน การงานนะคะ แล้วก็ความสุขในชีวิตด้วย ดีใจมากๆเลยนะคะ ใครเจอคลิปนี้นี่ดีมากๆเลยอ่ะ มีโอกาสที่คุณนะคะจะปังในเรื่องของการเงินมากๆ ใครยื่นกู้เอกสารอะไรไว้นะคะ สิ่งที่คุณคิดไว้เนี่ยจะสำเร็จลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ใครที่ยัง เอ่อ ยังติดต่อยังจบไม่ได้กับความรักครั้งเก่าๆนะคะ เขาจะหลุดไปภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้นะคะ แล้วคุณก็จะมาโฟกัสในเรื่องของการงานแทนนะคะ แล้วคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้เงินเยอะขึ้นแบบมากๆเลยนะคะ ชาวกองนี้มีเกณฑ์การที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คนในอดีตหรือรุ่นพี่รุ่นน้องคนในองค์กรเดียวกันนะคะ เข้ามาช่วยเหลือเข้ามาให้การสนับสนุน คุณจะได้เจอ งานที่เป็นงานในอดีต ประชาติของคุณน่ะ ที่คุณทำแล้วคุณจะมีความสุข ที่คุณทำแล้วถึงงานเหนื่อยแต่ก็จะมีมิตร บริวารรอบข้างที่ดีมากๆ แล้วเขาจะเข้ามาช่วยเหลืองานคุณ เงินคุณก็คือจะปังมากๆ เรื่องงานเนี่ยคุณจะได้ไปลงหลักปักฐานที่ใหม่นะคะ ที่เป็นที่ผู้ใหญ่หรือคนในอดีตหรือ เอ่อ คนในองค์กรเข้ามาหยิบยื่นโอกาสให้กับคุณ คุณจะไปตั้งรกราก ที่ใหม่ ได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ พร้อมกับตำแหน่งที่สูงขึ้นนะคะ ได้รับการช่วยเหลือจิตใจคุณจะ เอ่อ เบิกบานมากขึ้น เจอกัลยาณมิตรที่ดีมากขึ้น การเงินคุณเนี่ยจะปังมากยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีเกณฑ์การที่ กำลังจะจบแล้วนะคะ ในทุกๆเรื่องที่มันเป็นปัญหา แล้วก็อุปสรรค มีเกณฑ์การที่คุณจะได้เจอแบบ คู่แท้ของคุณใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ดีมากๆเลย ดีมากๆเลย คู่ของคุณในอดีตจะกลับมา เขาจะกลับเข้ามาพัฒนาความสัมพันธ์ แล้วก็จะมาเปิดตัวคุณกับคนรอบข้างนะคะ แต่ถ้าเกิดใครที่เลือกในทางที่ ไม่ได้เป็นแฟนกัน ไม่ได้คบกัน ก็อาจจะเป็นพี่เป็นน้องที่ดีต่อกันไป ก็เป็นไปได้นะคะ พิมพ์น้อมรำรับพลังงานสี่เอ่อห้าเจ็ด ห้าเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ คุณได้พื้นที่โบราณกับความเสี่ยงสูงมา โอบอกเลยว่า อะไรที่มันเสี่ยงแล้วคุณเลือกที่จะไม่เดินไปใน ในความไม่ถูกต้อง มันเป็นเพราะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณอยู่ แล้วคุณก็จะได้เจอคู่ของคุณแล้ว เพราะฉะนั้นอะไรที่เกิดขึ้นในตอนนี้ ถ้ามันเจ็บปวดใจ ขอให้คุณรู้เอาไว้เลยว่านั่นไม่ใช่ทางของคุณค่ะ และทางใหม่ของคุณกำลังเปิดขึ้นใน หนึ่งถึงสาม เดือน เอ่อ ใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ ขอให้ทุกคนโชคดีพิมพ์รับพลังงาน ห้าเจ็ดสี่เจ็ด นะคะ ขอให้คุณเริ่มต้นใหม่อย่างมั่นคง ขอให้คุณได้รับการอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ตามหน้าไพ่แล้วก็ขอให้คุณมีแต่ความสุข ขอให้คุณเจองานที่ใช่กัลยาณมิตรที่ดี สวัสดีค่ะ